สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง TJ Channel จะพาถักผ้าคลุมผมลายธงชาติสวยๆนะคะ แบบนี้ค่ะ ถ้าใครอยากรู้ว่าถักยังไงเดี๋ยวตามกันไปเลยค่ะ
อุปกรณ์ไหมพรมขนาด4พาย3สี แดงขาวน้ำเงิน และเข็มโครเชต์เบอร์ 3/0 ค่ะ เริ่มจากสีน้ำเงินก่อนเลยนะคะ ทำไหมพรมเป็นห่วงคล้ายเลข0ใช้เข็มโครเชต์ควักไหมพรมดึงผ่าน เราจะได้ห่วงวงกลมเป็นวงแหวนแบบนี้นะคะ ขึ้นแถวที่1ถักโซ่3ห่วงโซ่ โซ่ที่เราถักขึ้นมานี้นับเป็น1หลัก เราถัก F อีก2หลักลงในห่วงวงกลมตรงนี้นะคะ ทั้งหมดก็จะรวมเป็น3หลักค่ะ ต่อด้วยถักโซ่3ห่วงโซ่ ถัก F อีก3หลักลงในห่วงวงกลมตรงนี้ค่ะ แถวที่1ถักเสร็จแล้วก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ให้เราดึงชายไหมพรมตรงนี้ให้แน่นๆเลยค่ะ ต่อไปขึ้นแถวที่2ถักโซ่3ห่วงโซ่ พลิกกลับชิ้นงาน โซ่ที่เราถักขึ้นมานับเป็น1หลัก ถัก F อีก2หลักลงในช่องแรกตรงนี้นะคะ ถักลงในช่องแรกที่ติดกับหลักโซ่ตรงนี้ค่ะ ต่อด้วยถักโซ่2ห่วงโซ่ ถัก F 3หลักลงในช่องตรงนี้นะคะ ต่อด้วยถักโซ่3ห่วงโซ่ ถัก F อีก3หลักลงในช่องเดียวกันค่ะ ต่อด้วยถักโซ่2ห่วงโซ่ ถัก F 3หลักลงในช่องสุดท้ายตรงนี้นะคะ ช่องสุดท้ายจะอยู่บนหลักโซ่ตรงนี้ค่ะ แถวที่2ถักเสร็จแล้วก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ต่อไปขึ้นแถวที่3ถักโซ่3ห่วงโซ่ พลิกกลับชิ้นงาน ถัก F 2หลักลงในช่องแรกตรงนี้นะคะ ต่อด้วยถักโซ่2ห่วงโซ่ ถัก F 3หลักลงในช่องตรงนี้ค่ะ ต่อด้วยถักโซ่2ห่วงโซ่ ถัก F 3หลักลงในช่องตรงนี้ค่ะ ถักโซ่3ห่วงโซ่ ถัก F อีก3หลักลงในช่องเดิม ตรงนี้จะเป็นตรงกลางของผ้าคลุมผมนะคะ ซึ่งเราจะถักเหมือนเดิมตลอดค่ะ ถักโซ่2ห่วงโซ่ ถัก F 3หลักลงในช่องตรงนี้ค่ะ ถักโซ่2ห่วงโซ่ ถัก F 3หลักลงในช่องสุดท้ายตรงนี้นะคะ แถวที่ 3 ถักเสร็จแล้วค่ะ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ จะเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้ค่ะ ต่อไปขึ้นแถวที่ 4 ถักโซ่ 3 ห่วงโซ่ เวลาขึ้นแถวใหม่เราจะขึ้นด้วยโซ่ 3 ห่วงโซ่ตลอดนะคะ พลิกกลับชิ้นงานแล้วถักเหมือนเดิมค่ะ ถัก F อีก 2 หลักลงในช่องแรกตรงนี้นะคะ ต่อด้วยถักโซ่ 2 ห่วงโซ่ ถัก F 3 หลักลงในช่องตรงนี้ค่ะ ต่อด้วยถักโซ่ 2 ห่วงโซ่ ถัก F 3 หลักลงในช่องตรงนี้ค่ะ ต่อไปจะเป็นตรงกลางของผ้าคลุมผมนะคะ ซึ่งถักเหมือนเดิมเลยค่ะ ถักโซ่ 2 ห่วงโซ่ ถัก F 3 หลักลงในช่องตรงกลางตรงนี้ค่ะ ถักโซ่ 3 ห่วงโซ่ ถัก F 3 หลักลงในช่องเดิม ตรงกลางของผ้าคลุมผมนี้เราก็จะถักเหมือนเดิมแบบนี้ตลอดเลยนะคะ ถักโซ่ 2 ห่วงโซ่ ถัก F 3 หลักลงในช่องตรงนี้ค่ะ ต่อด้วยถักโซ่ 2 ห่วงโซ่ ถัก F 3 หลักลงในช่องถัดไป ถักโซ่ 2 ห่วงโซ่ ถัก F 3 หลักลงในช่องสุดท้ายตรงนี้ค่ะ แถวที่ 4 ถักเสร็จแล้วก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ แถวต่อๆไปก็จะถักเหมือนเดิมค่ะ ถักแบบนี้ไปเรื่อยๆให้ได้สีน้ำเงินทั้งหมด 8 แถวนะคะ จะถักแถวที่ 5 ให้ดูอีกรอบนึงนะคะ ส่วนแถวที่ 6 7 8 จะไม่ได้ถักให้ดูค่ะ เพราะว่าถักเหมือนเดิมเลย ต่อไปขึ้นแถวที่ 5 ค่ะ ถักโซ่ 3 ห่วงโซ่ พลิกกลับชิ้นงาน ถัก F 2 หลักลงในช่องแรกตรงนี้นะคะ ถักโซ่ 2 ห่วงโซ่ ถัก F 3 หลักลงในช่องถัดไป ถักโซ่ 2 ห่วงโซ่ ถัก F 3 หลักลงในช่องถัดไป ถักโซ่ 2 ห่วงโซ่ ถัก F 3 หลักลงในช่องถัดไป ถักโซ่ 2 ห่วงโซ่ ต่อไปเราจะถักตรงกลางของผ้าคลุมผมนะคะ ถักเหมือนเดิมค่ะ ถัก F 3 หลักลงในช่องตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วต่อด้วยถักโซ่ 3 ห่วงโซ่ แล้วก็ถัก F 3 หลักลงในช่องเดิม ถักโซ่ 2 ห่วงโซ่ ถัก F 3 หลักลงในช่องถัดไป ถักโซ่ 2 ห่วงโซ่ ถัก F 3 หลักลงในช่องถัดไป ถักโซ่ 2 ห่วงโซ่ ถัก F 3 หลักลงในช่องถัดไป ถักโซ่2ห่วงโซ่ ถัก F 3หลักลงในช่องสุดท้ายตรงนี้นะคะ แถวที่5ถักเสร็จแล้วค่ะ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ แถวต่อๆไปก็จะถักเหมือนกันเลยค่ะ ถักสีน้ำเงินต่อไปให้ได้ทั้งหมด8แถว ถักเหมือนแถวที่5ต่อไปเลยนะคะ ตอนนี้เราถักสีน้ำเงินได้ทั้งหมด8แถวแล้วค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 ต่อไปเราจะเปลี่ยนไหมพรมเป็นสีขาวนะคะ วิธีเปลี่ยนสีไหมพรมเดี๋ยวดูตามกันไปเลยค่ะ ให้เหลือชายไหมพรมสีขาวไว้เล็กน้อยนะคะ ควักไหมพรมสีขาวดึงผ่านห่วงสีน้ำเงิน แล้วดึงเส้นไหมพรมสีน้ำเงินให้แน่นๆค่ะ ถักไหมพรมสีขาว3ห่วงโซ่ หลังจากนั้นให้เราตัดไหมพรมสีน้ำเงินออกค่ะ โดยให้เหลือชายไหมพรมไว้เล็กน้อย ให้เราเอาชายไหมพรมสีขาวกับชายไหมพรมสีน้ำเงินมัดเข้าหากันนะคะ ชายไหมพรมที่เหลือปล่อยไว้แบบนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาตามเก็บทีหลัง ต่อไปขึ้นแถวที่9โดยการถักไหมพรมสีขาวค่ะ ซึ่งวิธีการถักจะถักเหมือนเดิมเลยนะคะ ถัก F 2หลักลงในช่องแรกตรงนี้ค่ะ ถักโซ่2ห่วงโซ่ ถัก F 3หลักลงในช่องถัดไปค่ะ ถักโซ่2ห่วงโซ่ ถัก F 3หลักลงในช่องถัดไป ถักแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ถักเหมือนเดิมเลยค่ะ ถัก F 3 หลักสลับด้วยโซ่2ห่วงโซ่ไปจนกระทั่งถึงตรงกลางของผ้าคลุมผม ซึ่งตรงกลางนี้เราก็ถักเหมือนเดิมค่ะ ถัก F 3 หลักคั่นด้วยโซ่3ห่วงโซ่ แล้วก็ถัก F อีก3หลักลงในช่องเดิม ต่อด้วยถัก F 3 หลักคั่นด้วยโซ่2ห่วงโซ่จนกระทั่งจบแถว ซึ่งเราจะถักสีขาวให้ได้ทั้งหมด3แถวนะคะ ตอนนี้เราถักสีขาวครบ3แถวแล้วค่ะ ชิ้นงานของเราจะมีสีน้ำเงิน8แถว แล้วก็สีขาว3แถวนะคะ ต่อไปเราจะเปลี่ยนสีไหมพรมเป็นสีแดง วิธีเปลี่ยนสีไหมพรมก็ทำเหมือนเดิมค่ะ เดี๋ยวดูตามกันไปเลยนะคะ เหลือชายไหมพรมสีแดงไว้เล็กน้อย ควักไหมพรมสีแดงดึงผ่านห่วงไหมพรมสีขาว ดึงเส้นไหมพรมสีขาวให้แน่นๆค่ะ ถักไหมพรมสีแดง3ห่วงโซ่ ตัดเส้นไหมพรมสีขาวออกค่ะ โดยเหลือชายไหมพรมไว้เล็กน้อย เอาชายไหมพรมสีขาวกับสีแดงมัดติดกันค่ะ ชายไหมพรมปล่อยไว้แบบนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาตามเก็บทีหลัง ต่อไปถักไหมพรมสีแดงขึ้นแถวที่12นะคะ เราจะถักเหมือนเดิมเลยค่ะ ถัก F 2หลักลงในช่องแรกตรงนี้นะคะ ถักโซ่2ห่วงโซ่ ต่อด้วยถัก F 3หลักลงในช่องถัดไป ถักโซ่2ห่วงโซ่ ถัก F 3หลักลงในช่องถัดไป ถักเหมือนเดิมเลยนะคะ ถักแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนกระทั่งได้สีแดงทั้งหมด2แถวค่ะ ตอนนี้เราถักสีแดงครบ2แถวแล้วนะคะ ผ้าคลุมผมของเราจะมีสีน้ำเงิน8แถว สีขาว3แถว แล้วก็สีแดง2แถวค่ะ รวมทั้งหมดจะเป็น13แถวนะคะ ต่อไปเราจะมาถักสายผ้าคลุมผมค่ะ ถักโซ่80ห่วงโซ่ ตอนนี้เราถักโซ่ครบ 80 ห่วงโซ่แล้วนะคะ ต่อไปให้เว้นห่วงโซ่ลงมา 3 ห่วงโซ่ แล้วให้ถัก F 3 หลักลงในห่วงโซ่ห่วงที่ 4 ค่ะ 1 2 3 4 ถัก F 3 หลักลงในห่วงโซ่ห่วงที่ 4 นะคะ ต่อด้วยถักโซ่ 3 ห่วงโซ่ ถัก C 1 หลักลงในห่วงโซ่ห่วงที่ 4 ค่ะ เราจะได้ปลายสายเป็นแบบนี้นะคะ ต่อไปให้เราถัก C ลงในสายโซ่ช่องละหลักค่ะ ถัก C ช่องละหลักแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนกระทั่งสุดสายโซ่เลยนะคะ ตอนนี้เราถักมาเกือบจะสุดสายโซ่แล้วค่ะ ให้เราเว้นห่วงโซ่ไว้1ห่วงตรงนี้นะคะ ห่วงสุดท้ายตรงนี้เราจะไม่ถักค่ะ เว้นตรงนี้ไว้นะคะ เหลือ1ห่วงสุดท้ายตรงนี้จะไม่ถักนะคะ ให้เว้นไว้ค่ะ ต่อไปเราจะถักริมด้านบนของผ้าคลุมผมตรงนี้นะคะ ให้เราถัก x 3 หลักลงในช่องตรงนี้นะคะ และให้เราถัก x 1 หลักลงในช่องระหว่างแถวนะคะ ช่องตรงนี้ค่ะ ต่อด้วยถัก x 3 หลักลงในช่องตรงนี้นะคะ ถัก X 1หลักลงในช่องระหว่างแถวตรงนี้ค่ะ ชายไหมพรมที่เราเหลือไว้ให้ดึงมาด้านซ้ายนะคะ แล้วให้เราถัก X ครอบเก็บชายไหมพรมไปด้วยค่ะ ถัก X 3หลักลงในช่องตรงนี้นะคะ อย่าลืมถักครอบเก็บชายไหมพรมไปด้วยค่ะ ถัก X 1หลักลงในช่องระหว่างแถวตรงนี้นะคะ ต่อด้วยถัก X 3หลักลงในช่องตรงนี้ค่ะ ถัก X 1หลักลงในช่องระหว่างแถวตรงนี้นะคะ ถัก X 3หลักลงในช่องตรงนี้ค่ะ ถัก X 1หลักลงในช่องระหว่างแถวตรงนี้นะคะ ถัก X 3หลักลงในช่องตรงนี้ค่ะ ชายไหมพรมที่เหลือให้ดันไปด้านหลังนะคะ หลังจากนั้นให้เราถัก X 1หลักลงในช่องระหว่างแถวตรงนี้ค่ะ ถัก X 3หลักลงในช่องตรงนี้นะคะ ชายไหมพรมที่เหลือตรงนี้เดี๋ยวเราค่อยมาตามตัดออกทีหลังนะคะ ถักแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกระทั่งสุดแถวเลยค่ะ ตอนนี้เราถักริมผ้าคลุมผมด้านบนมาจนกระทั่งสุดแถวแล้วนะคะ ต่อไปเราจะถักสายผ้าคลุมผมอีกด้านหนึ่งค่ะ ซึ่งจะถักเหมือนสายด้านนี้นะคะ ซึ่งสายด้านนี้จะไม่ได้ถักให้ดูนะคะ เพราะว่าถักเหมือนกับด้านนั้นเลย ถ้าท่านใดจำไม่ได้ก็ย้อนคลิปกลับไปดูได้ค่ะ โดยเริ่มต้นด้วยถักโซ่ 80 ห่วงโซ่ ตอนนี้เราถักสายอีกด้านหนึ่งเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเราจะมาถักริมผ้าคลุมผมกันค่ะ ถัก X 3หลักลงบน F หลักข้างล่างตรงนี้นะคะ ถัก X 1หลักลงในช่องตรงนี้ค่ะ ถักโซ่3ห่วงโซ่ ถัก C 1หลักลงบน X หลักตรงนี้ค่ะ ต่อด้วยถัก X 3หลักลงบน F หลักข้างล่างตรงนี้นะคะ ช่องถัดไปตรงนี้จะถักเหมือนช่องตรงนี้นะคะ เราจะถักให้มันเป็นปุ่มเหมือนปุ่มนี้ค่ะ ถัก X 1หลักลงในช่องตรงนี้นะคะ ถักโซ่3ห่วงโซ่ ถัก C 1หลักลงบน X หลักตรงนี้ค่ะ เราจะได้ปุ่มแล้วนะคะ ต่อด้วยถัก X 3หลักค่ะ ถัก X 1หลักลงในช่องตรงนี้นะคะ ถักโซ่3ห่วงโซ่ ถัก C 1หลักลงบน X หลักตรงนี้ค่ะ ต่อด้วยถัก X 3หลัก ถักแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนกระทั่งถึงตรงกลางของผ้าคลุมผม ตอนนี้เราถักมาถึงตรงกลางของผ้าคลุมผมแล้วนะคะ ถัก X 3หลักค่ะ ถัก X 1หลักลงในช่องตรงกลางตรงนี้นะคะ ถักโซ่3ห่วงโซ่ ถัก C 1หลักลงบน X หลักนี้ค่ะ เราก็จะได้ปุ่มแล้วนะคะ ต่อไปถัก X 3หลัก ตรงกลางผ้าคลุมผมก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ถักริมแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกระทั่งถึงอีกด้านหนึ่งของผ้าคลุมผมค่ะ ตอนนี้เราถักริมใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ ถัก X 1หลักลงในช่องตรงนี้ค่ะ ถักโซ่3ห่วงโซ่ ถัก C 1หลักลงบน X หลักตรงนี้นะคะ ต่อด้วยถัก X 4หลักค่ะ ถักโซ่1ห่วงโซ่แล้วปิดชิ้นงาน ตอนนี้ผ้าคลุมผมของเราเสร็จแล้วนะคะ เก็บชายไหมพรมให้เรียบร้อยค่ะ วิธีเก็บชายไหมพรมเดี๋ยวดูตามกันไปเลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ผ้าคลุมผมลายธงชาติของเรา ฝากกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง TJ Channel ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ